สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูโบนะคะ วันนี้ครูโบก็จะมาแนะนำ การ เข้าใช้เว็บไซต์ codingthailand นะคะ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำว่า coding คืออะไร จริงๆแล้ว หลายๆคนก็คงจะรู้ นักเรียนก็คงจะรู้บ้างแล้วนะคะ โอเค มาดูซิว่า coding คืออะไร คือ การเขียนชุดคำสั่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยโค้ดนะคะ เพื่อ ให้โปรแกรมนั้นทำตามคำสั่ง ซึ่งตรงนี้ นอกจากเราจะให้มัน ทำตามคำสั่งแล้ว เราก็จะได้เรียนรู้อะไรได้บ้างนะคะ ก็คือจะเกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ต้องทำอย่างนี้และถึงจะเกิดผลลัพธ์ อะไรต่อมานั่นเองนะคะทำให้รู้จักการวางแผน เข้าใจหลักการแล้วก็จับประเด็นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐาน ซึ่งเราก็จะเรียนรู้กันไปนะคะ ค่ะ ง่ายๆเราก็ไปที่ Google ได้เลยนะคะ ก็พิมพ์คำว่า codingthailand นะคะ อันแรกเลย เรียนรู้วิธีคิดผ่านวิธีโค้ด ปึ๊บ แล้วก็ enter ไปปึ๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค มีหน้าหลักก็คือหน้านี้ ห้องเรียน ตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือถึงป.6 นะคะ ป.1 ถึงป.6 มีวิดีโอ ก็ ค่อยว่ากันไป จะคลิก ก็เหมือน มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะมีคำอธิบายต่างๆ วิทยาการคำนวณ คืออะไรได้บ้าง มีทักษะที่เราต้องการนะคะ ก็คือสื่อสาร ทำงานร่วมกับผู้อื่น แก้ไขปัญหา แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองที่เราจะต้อง สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้วิทยาการคำนวณเกี่ยวกับเรา ก็เผื่อสำหรับการติดต่อ ซึ่งตรงนี้ส่วนอันนี้ coding ก็คือ ก็เป็นวัตถุประสงค์ว่าคืออะไรนั่นเองนะคะ เรากลับไปดูของเรา ไปดูห้องป.1 ก่อนเลยจ้ะ ห้องป.1 หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้ ก็เป็นคอร์สเรียน ง่ายๆ เริ่มจากเบสิกไปเรื่อยๆเลย ถ้าเรายังไม่คุ้นชินก็ สำหรับชั้นโตๆก็สามารถเลือกได้ว่า เราเรียนอะไรสมมติว่าเราเริ่มต้นที่คอร์สที่1นะคะ คลิก the block คลิก ก็คือ จิ้มนั่นเอง หรือคลิกตามนั้นเลย สำหรับอันนี้ใครบางคนก็สามารถคลิกขวาถ้ามีแปลเป็นไทย คลิกบล็อกก็ได้นะคะ คลิกก็คืออันนี้คือบล็อกแล้วก็จิ้มไปปุ๊บ ขอแสดงความยินดีคุณทำสำเร็จ ปริศนาที่1ได้สำเร็จแล้วก็จะมีไปต่อนะคะ คุณชอบไหมถ้าชอบก็กดรูปหัวใจแล้วก็ไปต่อ ก็เหมือน ส่วนหนึ่งก็คล้ายๆเกมเหมือนกันนะคะก็คือ จะเริ่มจากง่ายๆไปหายากนะคะ ถ้าทำในมือถือก็คือการใช้นิ้วลากไปนั่นเอง ลากไปยังจุดมุ่งหมายนะคะ ถ้าหากไม่ ของใครไม่มีการแปลใช่ไหมคะ ก็ลองถูกลองผิดได้นะคะไม่เป็นไร อย่างนี้เป็นต้น จะสังเกตได้ว่า นี่คือสิ่งที่ เราจะทำไปเรื่อยๆปึ๊บนะคะ1 2 3 4ไล่ไปเรื่อยๆ นะคะอันนี้คือบทที่2คือ learn to drag and drop drag ก็คือการลาก ไปจับคู่อันนี้เป็นจิ๊กซอว์เริ่มเป็นจิ๊กซอว์ขึ้นมาแล้ว จิ๊กซอว์หอยทาก ประกบกันได้แล้ว เช่นกัน สมมติว่าเราโอเคพึงพอใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ กลับไปที่จุดเริ่มต้นเพื่อเลือกได้ จะสังเกตได้ว่าขวามือนี่คือเข้าสู่ระบบ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถจะเข้าระบบก็ได้หรือเราไม่เข้าอันนี้มีหลายอย่าง สมัครด้วยบัญชี Google Facebook Microsoft ได้หมดเลย ก็ไม่เป็นไร เราก็ สมมุติว่าเรา จะเลือกโดยไม่สมัครนะคะเราก็เล่นปกติเลย กลับไปที่บทเรียนนะคะ มีเยอะแยะมากมาย บทเรียนมีอะไรบ้าง อันนี้มีกิจกรรมถอดปลั๊ก กิจกรรมถอดปลั๊กหมายความว่าก็คือ ทำกับกระดาษนั่นเอง paper อันนี้มี วิดีโอ
This lesson is called Happy Maps. Today we're going to help our furry little friend, the Flurb, get to her fruit.
อันนี้ไม่มีให้เลือกภาษา
Make your flurb go to your fruit.
ก็ไม่ เป็นไร
To do this, you'll need to figure out which way the Flurb needs to go and direct her with arrows.
ก็ ดูจากรูปภาพ ได้แล้วก็ฝึก
In order for the Flurb to get to the apple, what direction does the Flurb have to go?
ฟังภาษาอังกฤษไปใน ตัวนะคะ ก็คือการ
Mine, you make it go up. And to get it there, you circle the direction that it has to go.
สาธิต การใช้งาน นั่นเอง
Create your algorithm by gluing arrows next to the map that you're trying to solve.
In the second one, it's the same, but it's going down.
It's like programming with paper.
And that's it.
โอเค ก็คือการใช้ Unplug นั่นเองก็คือ ใช้งานโดยไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ก็คือจะใช้เป็น paper ไปนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ยาก อันนี้ ตลอดงานก็จะมีวิดีโอให้เราทำไปเรื่อยๆ ให้เราฟังแล้วก็ดูขั้นตอนวิธีการต่างๆ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สามารถกลับมาย้อนฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ให้ดูตัวอย่างรอบต่อไป ก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ to get scratch to icon snap to the e สัญลักษณ์ตัวนี้คือทิศทางนะคะ ไปทางขวาหรือทางทิศ E ทิศ E คือ east ทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ block to the bottom of the อันนี้คำเมื่อเรียกใช้งานสัญลักษณ์นี้ก็คือถ้าเราเห็นก็คือ play play คือเริ่มใช้งานนะคะ พูดง่ายๆคือเราจะต้องลากตัวนี้ก็คือไปทางทิศตะวันออกหรือขวามือมาต่อท้ายตัวนี้ บางทีเราอ่านยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะ then press run run แปลว่าวิ่งนะหรือเดิน เราก็สามารถลองผิดลองถูกได้นะคะอ่ะลองดูเขาบอกว่า เพราะมันมีภาษาไทยอยู่ข้างล่าง หลังจากเชื่อมต่อบล็อกทั้งหมด เข้าด้วยกันแล้วกดเริ่มเพื่อให้โปรแกรมของคุณเริ่มทำงานนี่เขาก็จะมีการบอกใบ้ให้อยู่นะคะ โอเค และตัวนี้สำคัญเลยนะคะ พื้นที่การทำงาน1/2บล็อกก็คือจะให้รู้ว่าเราต้องใช้กี่บล็อกนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้เอาตัวนี้ไปต่อท้ายตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็จิ้มเลยปึ๊บ ตึ้ง การทำงานเรา2/2บล็อกแสดงว่าเสร็จสิ้นแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นแล้วอย่าลืมเขาบอกว่าอะไรคะ press ก็คือกดปุ่มคำว่า run อยู่ฝั่งนี้นะคะ run ก็คือเริ่ม เล่นซ้ำอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เขาบอกว่าแสดงความยินดีคุณขึ้นเขียนรหัสได้1บรรทัด รวมเป็น7บรรทัดนะเล่นซ้ำอีกรอบนึงปึ๊บเดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเริ่มเล่นใหม่ก็ได้เริ่มเล่นใหม่ปึ้งดูสิมาไหมอ๋อเริ่มตั้งค่าใหม่ก่อน สังเกตว่าตัวนี้เนาะก็คือไอตัว scratch นี่มันจะไปหาไอคอนตรงนี้ ก็เดินมาอีกหนึ่งบล็อกพูดง่ายๆ ถ้าตามภาษาเราใช่ไหมคะแล้วก็ไปต่อกันปุ๊บแล้วก็เริ่มปึ้ง โอเค อันนี้ก็คือสำเร็จ มันก็จะไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไป ปึ๊บ อันนี้ก็ ดูจากรูปภาพนี้ มันก็ทำไมคะ ก็ขยับมาอีก2บล็อกใช่ไหมคะ ก็ต้อง จัดการให้ได้2บล็อก ปึ้ง ปึ้ง ลองเริ่มดู โอเค แสดงว่านี่เราโอเคแล้ว นะคะ เขาก็จะ congratulation แสดงความยินดีกับเราถ้าเราทำถูก แต่ถ้าสมมติว่าเราทำไม่ถูก อันนี้เขาบอกว่ามีทิศเหนือขึ้นมาข้างบนด้วย นักเรียนต้องคิดเอาว่าเราจะเดินซ้ายเดินขวาไปทิศเหนือหรือทิศใต้นะคะ สมมติว่าเราทำไม่ถูก สมมติ เขาก็จะบอกว่าอะไร อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ เลิกเขียนโค้ด มีบางอย่างไม่ถูกต้อง พยายามต่อไปนะ แล้วก็สามารถเริ่มเล่นใหม่ได้ เริ่มเล่นใหม่หรือ ตั้งค่าใหม่ โอเค นี่เราสามารถ ยกเข้ายกออกได้นะคะ อันนี้เป็นต้น โอเค ก็ลองผิดลองถูกดูนะคะว่า อันไหนแล้วมันจะประสบความสำเร็จ